สุดว้าวนะครับกับรถ Eco Car Mitsubishi Mirage 1.2 GLS รถบ้านเดิมๆ ปี 2013 สวยมากๆ ราคา 199,000 บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สีแดงสวยเดิมๆ บางๆ ครับ สุดคุ้มค่าประหยัดน้ำมันจริง คันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะครับ ประวัติดีประวัติใช่ ไม่แท้ครับ ไม่อยู่ 200,000 กว่าโล ไม่มากไม่น้อยสมเหตุสมผลครับ เพราะคือรถบ้านแท้ๆ รถใช้งานครับ คันนี้ราคาสุดว้าว ผ่อนก็เบาๆ เครดิตดีออกรถ0 บาทกันไปเลยครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกเพื่อนๆ วันนี้เอารถราคาประหยัดมาแลกเปลี่ยนให้ท่านดูนะครับ ที่นี่มีรับประกันรถให้ด้วยนะครับผม ใครสนใจรายละเอียดต่างๆ อยู่ใต้คลิปนี้ หรือแอดไลน์มาที่ 0885845375 นะครับ หรือโทรด่วนตลอด 24 ชั่วโมงได้เลย 0885845375 นะครับ มีทีมงานหน้าร้านดูแลท่านอย่างตรงไปตรงมาวิดีโอคอลได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้ จัดส่งก็จัดส่งได้ครับ สวยแบบนี้ถูกแบบนี้ประหยัดแบบนี้ด่วนๆนะครับเพื่อนๆ อย่ารอช้าครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกใครๆก็ออกได้ จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับ 0885845375 ครับ